แล้ววันหนึ่งเนี่ยพี่ขายบัตรไปแล้วพี่เชิญชวนไปแล้วขึ้นโปสเตอร์ไปแล้ว เป็นผับพี่ก็ประกาศไปหมดแล้วอยู่ดีๆปุ๊บอ้าวไอ้โชคไม่มามีแต่บอลคนเดียว แล้วขอโทษนะแฟนคลับเขามีทั้งสองฝั่ง
ครับ
มีทั้งของบอลของโชคถ้าโชคไม่ไป แล้วพี่เป็นคนขายงานไปแล้วแล้วเขาบอกอ้าวไอ้โชคไม่ไปกูคืนเงินกูคืนบัตร ชีวิตพี่พินาศที่หายเลยนะทำไง
คือเป็นอย่างนี้ครับพี่เรื่องของเรื่องคือความอึดอัดก่อน ตั้งแต่วันบ้านตะเกียงที่ผมโดนพี่บอล ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับวันบ้านตะเกียงที่มีคลิปไวรัลที่เกิดขึ้นนะครับ ผมมาโดนพี่บอลชี้หน้าว่าตรงบ้านตะเกียงผมก็รู้สึกว่าผมเสียใจแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าการที่ผมทำงานออกมามันได้ไม่เต็มที่เลยครับพี่ คือตรงวันนั้นอ่ะผมบอกตรงเลยคือผมจะร้องไห้จริงๆพี่
ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้น
จริง
ไม่ใช่แล้ว
ประเด็นมันอย่างนี้อันนี้คือพี่นะประเด็นมันอย่างนี้ประเด็นคือเราต้องคิดถึงเจ้าของงานเป็นหลักอย่า
ชอบเลย
เจ้าของงาน
คิด ตัวเราเองเป็นหลัก
คือส่วนตรงนี้ครับพี่
อันนี้หนูขอพูดได้ไหมเพราะหนูคือหลังบ้านหนูคือคนที่เคลียร์ทางเจ้าภาพ
ใช่ครับเดี๋ยวให้นัดพูด
นัดต้องระวังนะลูกเดี๋ยวจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมอันนี้พี่ขอโทษเลยนะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นี่คือโชครถแห่หนูจะเป็นนัดรถทัวร์นะ
ค่ะหนูขอ
รถทัวร์จะลงนะ
อธิบายในส่วนตรงนี้
อ่ะเชิญอ่ะเชิญ
คือหลังจากที่หนูประกาศงดรับงานคู่แต่ก่อนหน้านี้มันมีพี่บอลออกมาแถลงข่าวก่อนใช่ไหมคะว่า จบ50งานนี้เราจะไม่รับงานคู่กันอันนี้คือจุดเริ่มต้นคือของพี่บอลแถลงข่าวก่อนและเราตัดสินใจว่าโอเคเราจะไปจนจบ เราจะไปจนจบ50งานเลยแต่ปรากฏว่าพอไปจริงโชคยังได้รับความกดดันจากเวทีอยู่ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ happy เขาเล่นไม่ได้เขาอายุ22เขาทนแรงกดดันไม่ไหวหนูก็เลยหลังจากที่แถลงข่าวหนูก็เลยทยอยโทรหาเจ้าภาพพี่คะงานที่เป็นงานคู่เนี่ยคือตอนนี้มันมีกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นข่าวแล้วคือจะซีเรียสไหมคะคือหนูอาจจะอนุญาตขอยกงานเขาบอกไม่ได้ ยกโชคยกบอลได้แต่ยกโชคไม่ได้ซึ่งตรงนี้หนูก็มีหลักฐานซึ่งส่งให้ทีมงานหมดแล้วค่ะทางเจ้าภาพใหญ่ที่หนูคุยด้วย
อืม
เขาก็บอกว่า
หมายถึงคุณโทรไปคุยเองเหรอ
ใช่ค่ะโทรไปคุยเองว่ามันเกิดกรณีกระแสดราม่าแล้วในความที่หนูเป็นภรรยาสามีหนูกลับมาร้องไห้
เดี๋ยวก่อนนะทั้ง 50 ล้านก็พูดแบบนี้เหรอ
ไม่ได้พูดค่ะ
ไม่ทั้ง50 ล้านก็พูดแบบนี้เหรอว่ายกบอลได้แต่ยกโชคไม่ได้
มันจะมี ไม่หมดค่ะไม่หมดแต่ว่าในส่วนทางหนูต้องบอกว่าในส่วนทางหนูสมมติ 50งานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งจากทางพี่ดอนครึ่งหนึ่งจากทางหนูครึ่งหนึ่งแต่ถ้า
ใช่ครับ